ยอดเขาที่
ยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์เออไอเนี่ย
สูงที่สุด เฮ้ยนี่ไงโดดโอ้ยโดดต่อกันอย่างนี้เลย
ใช่คือพี่อะทันที่มันโดดเออพี่ถ่ายอันเนี้ยจากจากกล้องพี่
พี่ไทยเหรอ เขาจำไม่ได้
ทำการโจรกรรมข้าวโพดแถวไร่ข้างทางแถวนี้ค่ะเสี่ยงมากเสี่ยงมากจริง
อันนี้เป็นประเภทสี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็มีโค้งโค้ง
เออ ข้อมูลแน่นนะ มาเจอกับพวกเราสองคนวันนี้มาในลุคแปลกๆนิดนึงก่อนเข้านอน <laughs> นะ
ๆ
ก็เป็นช่วงเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ที่บ้าน
เป็นช่วง ระหว่างที่อยู่บ้านเนี่ยกลับมาดูคลิปของตัวเองไปค้นพบว่ามีสถานที่บางที่ที่เราอะก็ไปถ่ายเหมือนกันแต่ทำไมถึงไม่ได้เอามาออนก็วันนี้จะพามานั่งดูว่าเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วที่พยายามจะเป็น vlogger <laughs> เป็นแบบทริปแรกเป็นครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงคือทริปนี้เราไปกันทั้งหมด สิบสี่ วันช่วงที่หายไปที่ไม่ได้ลงอ่ะก็คือช่วงที่ไป Lucurne ไปเมือง Lucurne ที่ switzerland
อันนี้อยู่ที่ Lucurne แล้วนะครับ อันนี้เราเพิ่งออกจากที่พักเป็นอะไรนะ
ใช่ เราไปพักที่มันเป็นโฮสเทลที่อยู่ใกล้กับ
โฮสเทล
Lion Monument
เป็นยังไง
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้ว ออกมาจากตัวโฮสเทลแล้ว ก็คือนั่งรถบัสสายหนึ่งกำลังจะเข้าไปในเมือง Lucurne ดูเขินๆเนาะ
ง่วงเหนื่อย jet lag มาก แต่ว่าก็ออกมา มาดูบรรยากาศของเมืองตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรคือแบบ พูดไปขำไปวะ
เขินใช่ไหม
เออก็เขินดิครั้งแรกอ่ะ
ตอนนั้นก็จะเขินๆ พูดนึกอะไรไม่ออกก็จะหัวเราะไปก่อนอืม
ก็หัวเราะเออหัวเราะแก้เขิน
อันนี้หลังจากลงรถแล้วก็เดินสะพานเออข้ามถนนแค่นั้นเองก็ถึงเลย
รู้สึกตัดสินใจถูกที่ทาปากนะ ไม่งั้นมันแบบซีดมาก
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครดูได้ดูคลิปอื่นๆที่ตัดแบบสวยๆไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะ จะเห็นเลยว่าสภาพนี่บางอันนี่แบบหัวกระเซาะกระเซิง
หัวเปียกปากซีด
ปากไม่ได้ทา อะไรอย่างเงี้ย
ตาปรือไม่ได้เขียนอายไลเนอร์คือแบบมานั่งดูแล้วแบบเออแล้วใครมันจะดูคลิปกูวะแบบหน้าไม่ชวนมองเลย
อืม เออ แต่อันนี้ก็ ไม่ได้ตัดออกตอนนี้ทาปากเรียบร้อย
เออทำไมอ่ะดูต่อสิ
อืม ถ่ายรูปไหม มันสวยดีนะ
เดินมาทางนี้
สวย
ตอนกลางคืนเวลาที่แบบเห็นไหมแสงของหลอดไฟมันสะท้อนกับน้ำแล้วก็
อยากรู้ว่าข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
มี background เป็นตึกอะไรอย่างเงี้ยมันสวยดี
หน้าหลายตาหลายชาติเลยนะคะ ที่มากันที่สวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้
ดูทางการมาก
เกลียดอ่ะ เกลียดเสียงอ่ะ เหยียบแล้ว เนี่ยหัวเราะอีกแล้วเว้ยพูดทุกประโยคก็ต้องว่าหัวเราะทิ้งท้ายตลอด
เนี่ยมันก็จะมีภาพวาดข้างบน
อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพวาดไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดรูป
ใช่เจ็ดสิบเจ็ดรูป ใช่
คือกวยรู้แค่ว่ารูปทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงประวัติความเป็นมาของ switzerland เว้ยแต่ถามว่าตอนนั้นได้เดินดูเปล่า
อืม
ไม่
เฮ้ยพี่ดูนะแต่ตอนแต่พี่ก็ลืมลืมแล้วแหละ
จริงเหรอ มันจำไม่ได้อ่ะแล้วมันก็แบบแบบมันค่อนข้างโพเพอ่ะมันก็แบบมืดๆกวยอะมัวแต่แบบ
แต่ได้ดู
เอาแต่แบบสัมผัสไม้อ่ะเพราะว่ามันเป็นไม้อายุกว่าแบบหลายร้อยปีอ่ะคือเราถือว่าสะพานไม้ชาเปลอะเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป
อืม
ไม้ของมัน
นี่ไงก็พยายามจับจ้ะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ่ะพอรู้ว่ามันแบบเก่าแก่มาก
ไม่สน
นะ
ต้นใหญ่มาก
คือรูปบางรูปเขาบอกว่า อันนี้คือรูปใหม่ๆนี่วาดใหม่แน่นอนแต่รูปบางรูปเนี่ยที่ยังเหลืออยู่อ่ะ แล้วมีไฟไหม้ใช่ไหมเขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเอาไว้เป็นแบบ
อ๋อเหรอ
เขาเรียกอะไรเป็นความทรงจำ
เออ
ว่าจะเป็นรอยไหม้ดำๆเลย
เอาแล้วนี่ เอาแล้วก็จบเลย
ใช่
เชี่ย
นี่แหละนี่คือเหตุผลแต่ว่าเห็นไหม สังเกตไหมว่า พอ นู่นนี่นั่นพอถ่ายรูปมามันสวยดีนะ
เออก็สวย
เออ
คือก็ถึงถึงรู้สึกว่าพอมาดูรูปอะเราเสียดายไงว่าเอ้ยแบบเกิด question ในหัวว่าทำไมถึงไม่ได้ตัดคลิปนี้ลง แล้วก็พยายามหาหมดแล้วนี่คือฟุตทั้งหมดที่มีของเมืองนี้เว้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบเชี่ยจบแบบนี้ประมาณนาทีเดียวอะเมือง Lucurne ก็เลยไม่ไม่ได้ถูกตัดออกมาเป็นคลิป
นะแต่ว่าเห็นไหมมันถ่ายมามันสวยดีเห็นไหมขนาดเนี้ยยังทำให้หน้าตาดีขึ้นมาเลยอ่ะ กลางคืนเนี่ย
ตอนกลางวันน่ะมันก็จะสวย <laughs> เออ
<laughs> ก็เลยเหตุผลที่ไม่ได้ตัดออกมาใส่
ไม่ได้ตัดออกมาใส่
มีที่ไหนที่พลาดอีกนะ
วันมะรืนไปจุงฟลาว
อืม
ก็เราไปแวะไอ้นี่ก่อนปราสาท chillon
อ๋ออย่างนี้ก่อนที่จะไปไอ้ปราสาทตัวนั้นน่ะ
เออ
คือเรื่องของเรื่อง พี่อยากไปเล่น ไปเล่นโรเดนบาร์เราก็เลยทำให้เราไปถึงปราสาทน่ะช้าไปถึงปราสาทน่ะ
ไปถึงเย็นแบบปราสาทแบบ
ถึงช่วงเย็นแล้วจะปิดอยู่แล้ว
จะปิดอยู่แล้วใช่แต่ว่าก็ยังก็ยังโชคดีที่ยังเข้าไปดูได้ทันเออแล้วพอตัดคลิปเสร็จเราก็เอ้ย
อืม ใช่
ปราสาทไปไหน
เลยค่ะ
โอ้โหวันดีเลย <laughs> รายงานข่าวจ้ะ
สวัสดีเพื่อ
อ๋อเออลืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอะเนาะ
เดี๋ยวนะคือทำไมพี่ต้อง react เหมือนกันด้วยวะ
ได้ดีมาก
พี่ถ่ายนะไม่ใช่ GwaiGwai ถ่ายเวียนหัวซะขนาดนี้อ้าว
ตอนนี้ก็อยู่ที่
อ๋ออันนี้คือ
อ๋อเอาเริ่มใหม่
อันนี้คือ retake
เมืองมองเตรอในประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ไม่มีใครคิดจะบอกให้
ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์กันนะคะ
เติมปากหน่อยเหรอ
ปากก็ซีดละ
ปากซีดมาก
เนี่ยปิดหนึ่งทุ่มแต่เราไปถึงนั่นประมาณเกือบหกโมงละมีเวลาเดินประมาณไม่ประมาณ
ที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่สิบสอง
แต่จริงๆการ
ชั่วโมงหนึ่ง
โซนด้วยกันนะคะก็คือเดินตามหมายเลขอะดีที่สุดเขาก็ไม่ได้ฟิกนะคุณจะเดินยังไงกัน
เดินทัวร์ปราสาท ชียงอ่ะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็พอ
ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่แบบควบคุมอุณหภูมิได้ตลอดอุณหภูมิไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้วอันนี้มัน museum ไหนก็ว่าไป
อันจริงๆถ้าเป็นไวน์อ่ะ
อ่ะเถียงกันไปเรื่อยๆครับเถียงกันไปเรื่อย
ขัดกันอีกแล้วอืมมันจะได้คอนเทนต์ปะล่ะ
หมายเลขหก Storehouse
อ่ะถ่ายภาพนิ่งหน่อย
เออ
เนี่ยทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง <coughs> เราก็ต้องเอาเลย
แล้วมันจะตัดยังไงวะ
อ่ะมามาหันมา
อ่าเนี่ยแหละเหตุ
เอ้ามึงไม่จบ
จะถ่ายละ
เหตุผลที่เราไม่ได้ตัดออก
หยุดตลอด เขาบอกว่า
แต่แสงกำลังสวยเนาะดูดิ
สร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสามนะ
อันนี้คือที่ช้าเนี่ยเพราะว่าพยายามแปล
มาหันมาถ่ายรูปหน่อย
ที่เก็บอาหาร
จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย อ้าว
อ่า แล้วก็เป็น shelter
เนี่ยคือเหมือนกำลังจะโฟลว์ข้อมูลแล้วก็เรียกให้กูถ่ายรูปกูก็หยุดอีก สะดุด
แต่มันสวยดีเวลาสะท้อนแสง
มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
ห้องเนี่ยเห็นปะเขาจะมีเป็นแบบ museum ให้ดูว่าโอเคเขาไว้แบบเนี่ยเก็บอาหารเป็น shelter เป็นแบบ storehouse
อ๋อ โซนนี้แบบไว้แบบเหมือนเป็นเก็บเสบียง
นี่แต่ไดโนเสาร์จะสวยเลยตรงนี้
เพราะจริงๆมันมีหลายอย่างที่อยู่ในนี้นะไม่ว่าจะเป็นพวกคุม
แสงกำลังสวยเลยนะตอนนี้
ก็
นักโทษเก็บสวยเป็นที่พักของท่านเขาด้วย
อย่างที่บอกนะคะตรงนี้เขาใช้ แล้วก็เป็น shelter
มันมีหลายโซน
ก็เวลาเขาทำ display ขึ้นมาก็จะเห็นว่าเนี่ยโอเคมีข้าวปลาอาหารต่างๆเก็บไว้อยู่ที่นี่ โซนที่เจ็ดโซนต่อไปที่เราจะพาไปนะคะก็คือเป็นโซนห้องคุมขังค่ะ อันนี้ว่าอะไรขยะเหรอ
เหมือนไม่มีอะไรจะพูดอะเจออะไรมันก็ชี้อะ
ถึงแล้วเธอ
เนี่ยเอออยู่ใกล้มาก
เห็นไหม
อยู่ที่นี่อ่ะ
มันน่าต้องมีมีประตูแบบมีล็อกอะไร
ก็ ก็กว้างอยู่นะถ้าเทียบกับห้องขังบ้านเรา
อันนี้คืออะไรส้วมเหรอ
แต่ว่าก็อาจจะดู
ก็มีสิทธิ์มันก็ปล่อยลงไปในน้ำเลยไง
แบบนิดนึงเนาะอันนี้
ทำไมถ่ายไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยพี่เว
เตียงเหรอหรืออะไร
ให้นอนยังไงวะเนี่ย
สวยจะตาย
เออ
อะไรดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรเป็นอะไรไหนส้วม
มีส้วม
โอ้ย
ไม่รู้อยู่กันกี่คนเนาะอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้อยู่แบบหลายคน
นี่ห้องแขวนคอ
ไหนอะเฮ้ยน่ากลัวโซนที่แปด
ใช่ห้องแขวนคอเหรอหรือคิดเอง
เขาคงเอาไว้แขวนปลาปลาเย็กปลาเค็มมั้ง
คืออะไรแต่ว่า
น่าจะห้องลงโทษประหาร
น่าจะเป็นเออห้องแบบ เหมือนที่แขวนคอด้วยอ่ะ
เนี่ยเขาต้องใส่ลูกกรงไว้
ใช่เหรอวะ นี่ให้ข้อมูลถูกปะเนี่ย
อืมแสงระยิบระยับสวยงามู
ถ ก นะ
แจ้งถ่ายรูป
เนี่ยเอาอีกแล้วเอะอะเรียกกูถ่ายรูปคือ
ถ่ายรูปครับ <laughs> อ้าวก็มันสวยจริง ก็สวยเราก็ต้องถ่ายนี่ไง
มันก็เลย สะดุดไปหมดอะคือจากที่
เห็นไหมแสงละแสงระยิบระยับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายออกมาแล้วไง
คือจากที่กำลังถ่ายถ่ายวิดีโออยู่กำลังพูดอยู่กำลังอะไรทำคอนเทนต์อยู่แม่งก็เรียกกูถ่ายรูปแล้วก็ต้องพอสแล้วก็ต้องมาถ่าย
อ่าก็สวยอะ
เออ
เออเห็นไหมก็ได้มีรูปสวยๆนะให้ดูเห็นไหม
เออ
อ่า
มุมนี้กูเป็นคนเรียกให้มาถ่ายเถอะ
อ่ะ
เอ้า
แล้วก็หมดเลย <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
อะไรวะก็เนี่ยคือก็อย่างที่เห็นคือแม่งเรียกกูถ่ายรูปตลอด คอนเทนต์พูดไปหยุดไปพูดไปหยุดไปไม่รู้จะตัดยังไงแล้วก็ จบไปอย่างนั้นเลย แล้วเราก็เลยนั่งรถไฟต่อเพื่อไปหาเจ้เออเป็นพี่สาวที่ GwaiGwai รักมากพี่บุ๋มนะคะเขาก็แต่งงานมีครอบครัวกับดาวิดอยู่ที่ฝรั่งเศสเออเจ้ก็เจ้กับแฟนก็พาเราไปเที่ยวที่ต่างๆในฝรั่งเศสซึ่งไฮไลท์หนึ่งในนั้นที่เราไม่ได้เอามาลงก็คือเราได้ไป
ยอดเขาที่สูงที่สุด
ยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์
ใช่
เออซึ่งก็คือยอดเขา Mont Blanc ที่ฝรั่งเศสมันต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนก็ต้องไปที่หมู่บ้าน
อืม
charmonix อืมนั่นแหละ
โอ้จำชื่อหมู่บ้านได้ด้วย
จำได้ดิก็เป็นทริปที่แบบประทับใจจนงงว่า
แต่บรรยากาศดีมากเนาะต้องบอกนะ
จนงงว่าทำไมถึงไม่ได้ตัดคลิปมา on นั่นแหละเออ
อืมอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูเหตุผลกันไหม
ไปดูไปดู
อ่ะ นี่ อันนี้ โอ้ อันนี้ขึ้นมาสุดเลยเหรอ มาถึงก็สุดเลยใช่ไหมอ๋อ
ก็คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้ถ่ายไงมันไม่ได้ถ่ายคือเปิดคือหาฟุตมาเปิดมาที่ไปภูเขาก็คือคลิปนี้คือคลิปแรกเว้ยก็เลยแบบอ้าวแล้วก่อนหน้านี้กูทำอะไรวะกูไม่ฟิล์มอ่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเออ อืม
ไม่ถ่ายเออ
ก็ขึ้นกระเช้าแล้วกันคิดง่ายๆ
ก็
ขึ้นกระเช้าซื้อตั๋วแล้วขึ้นกระเช้าจบ
ก็ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้าใช่
เราก็ออกจากประเทศสวิสแล้วนะคะ เราอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้
แต่มันสูงมากจริงเนาะดูดิ
ภูเขา Mont Blanc ค่ะ สูงมากแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ มากกว่าที่จุงฟราวนะคะ
คือที่มันดูเป็นธรรมชาติกว่าเพราะมันไม่มี attraction อะไรเลยเว้ยคือขึ้น
สูงจริงหนาวกว่าเยอะเลยอ่ะ
คืออะไร attraction
มาก็คือเป็นธรรมชาติอย่างจุงฟามันจะมีแบบเออมีโซนแบบ Alpine Sensation หรือมีโซนที่แบบ
อ๋อที่เอาไว้ สร้างขึ้นมาว่างั้นอืม
สร้างขึ้นมาให้เราไปดูนู่นนี่นั่นแต่อันนี้คือแบบสิ่งสร้างมันน้อยอ่ะเออขึ้นมาก็คือเป็นภูเขาเพียวๆอะไรเงี้ย
อืมอืม ซัดขึ้นมาเลย
เป็นยอด
เออตอนนี้อยู่ในอยู่โซนที่ดูได้สามร้อยหกสิบองศา
ขึ้น
แล้วข้างบนนู้นล่ะ
ให้ขึ้นลิฟต์ไปได้อีกอ่ะ
นี่ไงก็กำลังบอกอยู่ว่าขึ้น
จะไป จริงๆนะ
ไม่ทาปากอีกแล้ว
ดูท่าเหนื่อยนะ
มีคนโดดลงมาจากยอดข้างบนของ mont Blanc
เออแล้วระหว่างที่ดูวิวอ่ะก็เห็นว่ามีคนโดดเว้ยแต่คนแรกอะ GwaiGwai ถ่ายไม่ทัน GwaiGwai ก็เลยแบบพยายาม
อันนี้ทันไหม คนนี้ทันไหม
ใช่ก็พยายามตั้งกล้องถ่ายคนต่อไป
สองความคนอื่น
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง อันเนี้ยตายเยอะมากเลยปีหนึ่งปีหนึ่ง
ใช่มันเรียกมันเรียกว่าอะไรนะ
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
mont Blanc นะคะ แต่ว่ายังไม่
มันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
นี่เดี๋ยวให้ดู
เคยพากย์สารคดี
เนี่ยอันนี้ก็เป็น
วันนี้คนน้อยมาก
อีกอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นมาจากชั้นเมื่อกี้ก็ดูวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเหมือน
โชคดีมากจริงๆแล้วก็ฟ้าเปิด
สุดเลย อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมอันนี้สุดแล้วใช่ไหม
กัน เออ สุดแบบก่อนจะถึงห้องกระจกอ่ะ
ปลอดโปร่ง สดใส
อันนี้พี่ไม่กล้าขึ้นมาเพราะมันสูงเกิน
คือตอนเนี้ย GwaiGwai กับพี่เวเดินแยกกันอยู่เว้ยคือ
อืม
GwaiGwai ก็ไม่รู้ว่า
อุ้ยแต่มันสวยจริงเนาะ
ไม่รู้ว่าแฟนแม่งอยู่ไหนแฟนกลัวความสูงไงแต่เราอะด้วยความที่ไปถึงที่นู่นมันก็ค่อนข้างเย็นแล้วเราก็ทำเวลาเนาะเราก็แบบเออพยายามแบบปีนแบบขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ตรงกลางในรูปแดงๆอันนี้น่าจะเป็น
โหสูงจริงด้วยสวยอ่ะ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตร
อันนี้สูงสี่พันกว่าก็คือดูตามมันจะมีภาพแล้วก็มี
ไปมาเรื่อยๆ
ให้เห็นวิวอะ
อืมอืม
ถึงบอกไงว่าแบบมันธรรมชาติจริงๆมันแบบ
เออเออสวยสวย
มันเพียวๆอะเออ
เออแล้วมันยอดเขามันใกล้กันด้วยไงไม่เหมือนไม่เหมือนที่จุงฟลาวอ้าว
เอา อันนี้อะไรวะ
นี่ลงมาแล้วใช่ไหม
อ๋ออันนี้เต็งเป็นคนถ่าย
อ้าวเหรอ
เออ
เนี่ยถ่ายตู้กระจก จริงๆนะ GwaiGwai จะขึ้นไปถ่ายตรงนั้น แต่ด้วยความที่ GwaiGwai ปีนขึ้นไปไอ้วิวสามร้อยหกสิบน่ะ เลยทำให้ ไม่ทันใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงโดดโอ้ยโดดต่อกันอย่างนี้เลย
เออไอ้นี่ไง ใช่คือพี่อะทันที่มันโดดเออพี่ถ่ายอันเนี้ยจากจากกล้องพี่ก็
พี่ไทยเหรอ เอาจำไม่ได้
GwaiGwai ไม่ได้อยู่ตรงนี้ GwaiGwai ขึ้นไปข้างบนแล้วไง
อ๋อ โหโดดต่อกันเลยอะ
เออ
โอ้โหตายแล้ว
ใช่
เหมือนฆ่าตัวตายไหมเนาะความความรู้สึก
เขาก็คงสนุกแหละถึงตายก็ ไม่เป็นไรมั้งถึงแบบ
อืมแต่ตรงเนี้ยบอกเลยว่าอากาศโคตรเย็นอะตรงเนี้ย
อืมอากาศเย็นคือเย็นกว่าจงฟลาวอีก
เย็นมากหนาวมาก
คือถ้าไปแนะนำว่าต้องมีสองอย่างคือแบบ เสื้อกันหนาวผ้าพันคอแล้วก็แว่นกันแดด สามสิเออแว่นสำคัญมาก
อ่าอ่าแว่นแว่นขาดไม่ได้ อันนี้คือคนหนาวนะครับพยายามมา <laughs> มาตากแดดกันตรงนี้แหละพักกันตรงเนี้ย
เออ
แต่ก็ยังหนาวอยู่ดีอ่ะ
ใช่เนี่ยอยากจะให้ดูไอ้ห้องกระจกเมื่อกี้อะ ไม่รู้มันพอให้เห็นได้หรือเปล่า
เนี่ย
เนี่ยเออไอห้องกระจกตรงเนี้ยอืมคือ
นะเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู
GwaiGwai ยังไม่รู้เว้ยคือตอนนั้นนะหายอมรับเลยว่าหาข้อมูลไป Mont Blanc แบบน้อยมากๆอะไรเงี้ยแต่จำได้ว่าเจ๊อะบอกอยู่ว่าเออไปแล้วขึ้นไปให้สุดถึงข้างบนเลยนะ
อืม
เออแต่เราอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้สุดถึงข้างบนนะมันจะมีอีห้องกระจกเนี้ยซึ่งมันเป็นห้องที่เราแบบเข้าไปยืนแล้วมองลงไปอ่ะมันแบบ
อืม
มัน มันสุดยอดอ่ะเออมันมันยิ่งกว่าแบบวิวสามร้อยหกสิบองศานึกออกปะ
นี่เพื่อน GwaiGwai ก็ตามไปติดติดแล้วก็ไปขอแต่งงานที่นั่นใช่ไหมเออ
ใช่เออเพลงเพลงกับฟิลเออตามไปไปแล้วก็ไปขอแต่งงานที่นั่นซึ่งแบบเราก็ happy มากแต่ของเราอ่ะคือเรา fail เว้ยเพราะว่าเราอ่ะเราไม่รู้ว่าข้างบนมันเป็นมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเวลาปิดเออคือถ้าใครจะไปอ่ะเราก็แนะนำว่าให้ขึ้นไปสุดก่อนแล้วค่อยไล่ลงมาเพราะข้างบนมันปิดก่อนแล้วมันก็ค่อยทยอยปิดชั้นลงมา
อืม เดี๋ยวนะ
อีฉันก็มัวแต่แบบไป
มีรูปป่ะ
ละหลงละเลงอะไรแบบอยู่ข้างล่างไงขึ้นไปไม่ทันขึ้นไปอีกทีคือแบบเขาปิดแล้วอ่ะ
นี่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 
เออ
นี่
คือ
นี่ดูรูปนี้
เอออันนี้แบบร้องไห้จริงๆแม่งปะแบบ
อันนี้หลังจากที่รู้คือแล้วไม่ใช่รู้เฉยๆนะ
เออ
ไปขอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันปิดเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยขอคนคนสุดท้ายได้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยร้องไห้ก็ยังสวยเลย
แต่ ที่นั่นเขาเป๊ะมากเลยที่นั่นเขาเป๊ะนะคือปิดแล้วคือปิด
เออ นั่นแหละ
<laughs> นี่คือน้ำตาแห่งความเสียดาย
ก็เลยรู้สึกว่าต้องกลับไปซ้ำว่ะมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงๆเออมันต้องไปซ้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไป
เฮ้ยแต่ว่าไปซ้ำได้นะ ไปซ้ำได้ที่นี่โอเค อ่านี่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 
เออ อันนี้แหละ
นี่ตรงนี้เลย
ก็คือขึ้นไปถึงแล้วเว้ยทำได้แค่ถ่ายรูปเนี่ยทางน้ำตาตัวเองไม่สามารถเข้าไปยืนได้เพราะปิดแล้วแบบ Fail มาก fail fail ไปเหอะ
อืมโหมันคงเสียวน่าดู
fail แต่ว่าแต่มันมันสวยมากจริงๆ มันมันมันคุ้มค่ามากเวอร์
อ้ายอ่ะอันนี้คือความสูงตรงนี้แต่ว่าตรงที่กลวยขึ้นไปมันสี่พันกว่า
เออ อันนี้ความสูง
ตรงเนี้ยสูงไม่เท่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่ไอ้ตัวที่กลวยไปดูสามร้อยหกสิบองศาตรงนั้นอ่ะอันนั้นอะกว้างกว่า
อ๋ออันนี้พี่โอยหยุดอยู่แค่นี้ใช่ปะ
สูงกว่า พี่อยู่แค่นี้เพราะพี่ขึ้นไม่ไหวไง
อะไร
เกินใจจะอดทน
เอาแล้วครั้งหน้าถ้า GwaiGwai ห้องกระจกพี่จะไปกับ GwaiGwai ปะ
ห้องกระจกนี่พี่อยู่ตรงห้องกระจก
เอาแล้ว GwaiGwai เดินเลยห้องกระจกไปเหรอ
เลยเลยขึ้นไปห้องกระจกอ่ะ
เจริญพร
มันอยู่คนละฝั่งของภูเขานึกออกปะ
เฮ้ย
ใช่เนี่ยอันนี้ลงมาแต่กี้เห็นรูป นี
อ๋ออันนี้อันนี้ซื้อเสื้อไปฝากป้าไง
่ นี่ในเมืองนั้นปะ
ใช่ในหมู่บ้าน charmonix
เออเออเนี่ยหมู่บ้านเนี้ย
เออ
บรรยากาศดีเนาะ น่าอยู่อากาศก็ข้างล่างเนี่ยนะพูดถึงข้างล่างกำลังเย็นสบาย
นี่ไงนั่นนั่นคือดาวิด
นี
เป็น่สาวของเจ้แล้วก็มีหมาน้อย阿拉สก้า
เราเป็น เราเป็นลูกฝูงเขาเขาเป็นหัวหน้าฝูง
เออ
เขาจะคอยเช็ค สมาชิกในฝูงตลอด
นี่ไงบรรยากาศที่บอก
นี่ที่เราขึ้นไปนี่ไง
เออ
ที่เราเพิ่งลงมาหมดนี่แหละ
อ่ะ เอออ่ะพอแบบหลัง
<laughs> อ่ะ ออกจากเมืองนั้น
ออกจากเมืองนั้นก็
อันเนี้ยก็ประทับใจกันหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าดาวิดอะแฟนเจเนาะเขาก็ตั้งใจที่จะแบบอยากให้เรามาสัมผัสแบบ
อืม
local taste จริงๆ เขาไม่กะโหลกกะลาเด้อคือแบบว่าดาวิดเต็มที่มาก
อืม
คือไม่ได้พาไปซื้อชีสในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเว้ยเขาพามาแบบร้านขายชีสโดยเฉพาะ
โดยตรงเลยมีชีสแบบโอ้โหหลากหลายแบบมากซึ่งถ้าเราไปเองเราไม่รู้เรื่องเลยพูดจริงๆนะ
อืม อืม มันไม่ใช่แค่ไม่รู้เรื่องเว้ยแม่งคุยไม่รู้เรื่องด้วย
ด้วย
เพราะมันใช้ภาษาฝรั่งเศส
เนี่ยเขาก็จะสไลด์ออกมาเหมือนแบบ
นี่เรามาอยู่ร้าน
หมูชาบูเลย
อ๋อมัน
ขายชีสแบบ local
แบบสดๆอะ
เหมือนเครื่องหั่นหมูเลย
อืม เอากี่ชิ้นคะเขาจะถามอย่างเงี้ย เอาอีกชิ้นหนึ่งอ่าข้างในเขาก็
จริงเหรอ
อ๋อเอาอีกใช่ไหม
เก่งเนาะ
ใช่ เนี่ยแหละอันนี้อันนี้คือจบแค่หนึ่งอันนะ แล้วก็จะมีกลิ่นอื่นๆหรือว่าเป็นชีสแบบอื่นอีก
อันนี้ อันนี้เป็นแบบธรรมชาติเออ
อ่า อ๋อ
อ่าอันนี้อีกชนิดหนึ่งแน่เลย
ใช่
ทำไมชีสต้องมีรู
ซึ่งจริงๆรูนี้มีมีผลนะ
ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียที่ที่ทำปฏิกิริยา
อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่ตอบไปล่ะถามเองตอบเอง
เออเนาะ
เออดูดิเยอะมาก เป็นร้านแบบ local cheese ที่นู่น
ก็เป็นร้านชีส ตามท้องถิ่น
เนี่ยถ่ายอะไรอะเวียนหัว <laughs> การแพนกล้องคือเหี้ยมาก
สนุกกับการเดินทางมาซื้อ
อ้าว
เอา
สุดท้าย
อะไรวะ
จบ
แล้วคือกวยถ่ายแล้วกวยก็หยุดเองแค่เนี้ยเหรอ
อ่าเฮ้ยต่อไปเราเราก็ไปกินข้าว
ที่ชื่อเมนูว่า raclette
ไอ้ยเหมือนหมูกระทะ
เหมือนหม้อชาบูหรือหม้อหมูกระทะ
หม้อนี้ก็จะเป็นหม้อเฉพาะของที่นี่จะไม่มีขายที่อื่นหรอกเพราะว่า
แต่ว่า นี่ นี่ไง
มันจะเป็นอาหารท้องถิ่นที่นี่ ก็จะเป็นหม้อเฉพาะ
อยากกินอีกอ่ะเจ๊อยากกินอีกอ่ะคิดถึงอ่
เนาะ
ไม่ใช่
บุ๋มก็จะบอกว่า
ะ
อันนี้เป็นช้อนครับแล้วก็กิน
ก็มาสิแกฉันรออยู่
ไม่บุ๋มก็แต่ว่าตอนนั้นที่ทำให้กินนั่นก็กินนิดเดียวไอ้ห่า
ไม่ใช่ ก็ใส่ชีสลงไปแล้วก็
นี่เชฟเชฟบิก้า
จริงจริงๆแล้ว คนจะกินเราก็ดัดแปลงทำเป็นแบบ
อืมหมูเขาเรียกอะไรอะหมูกระทะก็ได้นะคือข้างบนเนี้ย
ใช่ไหมเอาไว้ข้างบนยังไงได้
ใช่เราเราทำหมูกระทะในเวลาเดียวกันได้ใช่
อันนี้ก็ต้มน้ำไปใส่ผักตรงนี้
เราก็ใส่ชีสอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองจริงๆแล้วแต่ว่าเรา
อะไร
เอ้าก็จินตนาการไง
ก็เอาไว้ตรงนี้ข้างบนเขาก็เอาไว้ย่างผักย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยได้
ชีสนี่ ไปซื้อมานี้มีหลายประเภทมาก
อืม
อันนี้เป็นประเภทสี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็มีโค้ง
เออข้อมูลแน่นนะ
คืออันนี้คือมันเป็นสับปะรด
ฟังเสียงเจด้วยว่าเพลียขนาดไหนมา
รส nature กับเป็น ที่เป็นลม
ลมควัน
ๆอืม
อืม
ลมควันจะเห็นว่าขอบเข้มกว่าเพราะว่าโดนรมควัน
อ่ะ
อืม
ทำไมต้องทำเสียงแอบแบ
อันนี้
อันนี้เรียกว่าโฮเซต
ลอ่ะ ลมควันจะขอบเข้มกว่าเพราะว่าลมควัน
ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆบ้านเราก็เหมือนซาลามี่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
เป็นไรอ่ะ ไม่มีใครบอกว่าเหนือ
แฮมแบบ jambon blanc ก็คือแฮมขาว
คือนี่
อย่างเงียบ
ธรรมดา
สไลด์สดๆ
ดิ
กำลังฟังข้อมูลจากบุ๋ม
เลย อ่ะอันนี้
แล้วก็ทานกับ
มันฝรั่งน้อย
มันฝรั่งน้อยมันฝรั่งต้ม
ลูกนิดเดียวนะฮะ
แล้วก็มีอันนี้
ไม่ใช่ลูกใหญ่นะ
แล้วก็มีแบบนี้ก็คือเป็นแฮมเหมือนกันแต่เป็นแฮมแบบอันนี้เป็นแฮมสดใช่ปะล่ะแต่อันนี้มันจะเป็นแฮมที่เขาตากแห้งที่บ้านเราเรียก
อยากกินน่ะ
Parma ham
อันเนี้ยจำได้
คือมันก็เหมือนแบบ
เค็ม
อิตาลีหรือว่าทางนี้ทางสเปนอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินเหมือนกัน
เออ
no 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 วิวิ
โอเค
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
กินได้ละเขาหิวแล้วฮะ
เออไม่ไม่
อืม
no no ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของอิตาเลียนนะอันนี้ของฝรั่งเศส
เช
เออ
ด รักประเทศว่ะ
ไม่ได้เลยฮะ
Bon appétit merci bon appétit
Merci, bon appétit.
อะไรกระแด่มากกูตอแหลบนปตี
กินกันที่ถูกต้องโดยคนพื้นเมืองเองค่ะก็คือโรยกระเทียมเอ้ย
อ่า
พริก
โรย
พริก
ไทย
พริกไทย
ไทยโรยพริกไทยจากนั้น
อร่อย
อ่านี่นี่ละลายแล้ว
ก็เอาชีสออกมา
เอาชีสออกมา
ก็คือเอาชีสไปใส่
ชีสนี่ต้องรอละลายก่อนนี้ป่ะ
ต้องรอ
ไอ้
หรือว่าต้อง
แล้ว
ให้มัน
ละลาย
เราก็ต้อง
อันนั้นเพื่อไป
ร้อนอ่ะ
ใช่
ใช้
ละลายถูกปะ
ต้อง
ใช่
กระทะน้อย
อย่างค่ะให้มันปุดๆกว่านี้แล้วเราก็ราดลงไป
นี่ไง
อ๋อราดลงไปเลย
บน
แล้วก็ชิ้นใหม่มาปาบ
ราดลงไปบนเอ่อ
อันนี้ชีสไม่
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
พอนางก็ใส่เพิ่ม
ใช่ค่ะ
ไม่ระหว่างนี้ก็
โอ้ยฉันหิว
เอาออกมาแล้วก็ต้องใส่อันใหม่
โอ้ยอยาก
ใส่ใหม่เข้าไปไม่
เข้าไป
กิน
อืมคิดถึงรสชาติแล้วอยากกินอีกเลยอะ
งั้นไอ้นี่มันจะไหม้ คือเราต้องมีอะไรอยู่ในนั้นถ้าเรากินเสร็จเราก็เอาไอ้นี่ออก
โอ้ยยังจำรสชาติได้อยู่เลยอ่ะมันยังติดอยู่ที่ปลายลิ้น
คือเราจะไม่ใส่กลับเข้าไปโดยที่ไม่มีชีสเพราะไม่งั้นไอ้นี่มันก็จะไหม้แบบโดยไม่มีใช่ไหม
อืม
อ๋อก็คือเอาออกก็ต้องเอาเข้า
ไม่ถ้าจะเอาเข้าต้องมีชีสไม่เอาเข้าเฉย
โอเคแล้วก็กินด้วยกันตอนนี้กล้วยก็พร้อมแล้วนะคะ
ๆอ๋อ
เสียงอะเป็นอะไรตอนนี้กวยก็พร้อมแล้วนะคะ
อ่ะตอนนั้นยังเด็กไงเอออ่ะจบแล้วเหรอ
เอ้า ทำไมมันจบไปอย่างนี้วะ
<laughs> อีกแล้ว
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวมาดูรูปดีกว่ารูปกวยจำได้ว่ากวยถ่ายจานเอาไว้อยู่
อ่ะนี่
อ๋อขาดมันฝรั่งน้อย
นี่ไงมันฝรั่ง
อ๋อเออว่ะชิดทับโอ้ยอารมณ์เสียเออ
นี่ มันฝรั่ง ก็คือเราจะกินกับอะไรก็ได้ไอชีสเนี่ยนะเอามาโรยใส่นี่ก็ได้เอามาโรยใส่นี่ก็ได้โรยใส่นี่ก็ได้แล้วแต่แต่ว่า
เออ
ตัว main หลักก็คือชีสเอามามาผสมกับนู่นนี่นั่น
ใช่ แต่ GwaiGwai คิดว่าสิ่งสำคัญเลยเว้ยที่ต้องมีก็คือยังไงก็ขาดแตงกวาดองไม่ได้เว้ยคือถ้าแบบมีแค่เนี้ยแม่งแบบ
เอออร่อยอร่อย มันก็จะ
มันก็จะเลี่ยนๆเค็มๆมาแต่ถ้ามีแตงกวาดองแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆมาตัดคือแบบ
เลี่ยนๆเออ มาตัด
perfect เออนั่นแหละก็บรรณปตินะคะมื้อนั้น
อ่ะแล้วนี่ก็คือฟุตต่างๆที่เราไม่ได้เอาลงซึ่งจริงๆแล้วฟุตแบบเนี้ยมีอยู่ทุกประเทศที่เราไป <laughs> เดี๋ยวเราลองไปขุดขุดดูที่อื่น
เออ
ถือว่าเก็บเกี่ยวบรรยากาศเอามาให้ดูแบบรวมๆอีกทีหนึ่งแล้วกันอืม
อืมอืมมาโอเคไว้เดี๋ยวจะเอาฟุตที่
ไปเที่ยวไต้หวัน
ไม่ได้ on air
ไม่ได้เที่ยวทิพย์เออ
เออ
ไปจริงๆอันนั้นไปจริงๆ
ใช่
เออเดี๋ยวเอามาฝากกัน
มา มาฝากกัน
นะวันนี้ไปนอนดีกว่า
โอเค
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย